สวัสดีไดอารี่จังฮารุกะมาดักรอพี่เขาอีกแล้วล่ะ คอยดูนะ วันนี้ฮารุกะต้องทำความรู้จักกับพี่ไอติมให้ได้
โห คนอะไรชื่อไอติม
ไม่ใช่ฮารุกะยังไม่รู้จักชื่อรุ่นพี่เขาเลย แต่เห็นพี่เขาชอบกินไอติมก็เลยเรียกว่าพี่ไอติมซะเลยไงล่ะ
รา แล้วฮารุกะให้มาลีเอาน้ำต้มกบซูรูบ้ามาทำไมล่ะ
กบซูลูบา กบที่เพิ่งค้นพบที่แอฟริกา พิษของมันมีฤทธิ์หลอนประสาท
อ๋อ ก็เอามาทำความรู้จักกับรุ่นพี่เขาไงล่ะ คอยดูนะมาลี
เอ้าน้องเจอกันอีกแล้ว
บังเอิญจังเลยค่ะ เออพี่อยู่ไหมคะ เนี่ยฮารุกะเอาน้ำมาให้
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันหกเลอะเทอะหมด
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆดีต่อสุขภาพนะคะฮารุกะยังดื่มเลย
พี่ดื่มก็ได้นะครับ แต่ขอดื่มจากปากน้องแทนนะครับ เออเออน้องครับเออเป็นไรป่ะฮะ เออเป็นไรป่ะฮะน้องน้อง
โทษนะคะเอ๊ะ